ไอ้นี่ได้ก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อนตอบถูกเอาไปหนึ่งคะแนนตอบผิดโดนลบหนึ่งคะแนนมีคะแนนให้เริ่มต้นให้ที่ห้าคะแนนนะครับใครชนะเอาไปเลยหมดนี้
หนึ่งคะแนน
อยู่ข้างๆพี่
วิธีใดเหมาะสมที่สุดในการแยกสารผสมระหว่างทรายและเกลือแกงปริมาณมากออกจากกัน หนึ่ง การร่อน สอง การหยิบออก สาม การใช้แม่เหล็กดูด สี่ การละลายน้ำกรองและระเหยน้ำออก
สี่ค่ะ
การละลายน้ำกรองและระเหยน้ำออกเอาไปหนึ่งคะแนน เออคุณลืมบอกไปนะคนแพ้ต้องวิ่งรอบสนาม
โอ้
เดี๋ยวมันไม่กระตือรือร้นข้อสองนะครับดำออกแรงสามนิวตันดันกล่องใบหนึ่งดังแสดงในรูปพบว่ากล่องอยู่นิ่งจงหาแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อกล่องข้อหนึ่ง สี่นิวตันไปทางซ้ายข้อสอง สี่นิวตันไปทางขวาข้อสาม สามนิวตันไปทางซ้ายข้อสี่ สามนิวตันไปทางขวา
เอา ข้อสองค่ะ
สี่นิวตันไปทางขวาผิดครับเอ
เอ้ย
อเอาวิวกันครับ
โดนลบโดนลดคะแนนศูนย์แล้วนะ
นะครับ
เหลือห้า
เหลือห้าครับโดนลบไปหนึ่งคะแนนเหลือห้าครับ
เออว่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ผิดครับ
โอ้เหี้ย
อันนี้โดนลบเหลือห้านะอันนี้เหลือสี่นะ
สามนิวตันไปทางขวา
มันมีประโยค
เออ อันนี้มันไปตั้งขวามันแรง
เดี๋ยวครูให้สองคะแนนใครตอบและอธิบายได้
ที่ไหน
สามนิวตันต้องไปทางซ้ายเพราะว่าอันนั้นมาทางขวาสามนิวตันมันก็ต้องมีแรงเสียดทานสามนิวตัน
มันต้องไปทางซ้าย
ซ้ายหรือขวาเออซ้ายมันต้องไปทางซ้ายเพราะนั้นมันทางขวาสามนิวตันมันต้องไปสามนิวตัน
มันต้องไปทางซ้ายสิ
เอาไปสองคะแนน
เจ็ดค่ะ
มันจะมีคำหนึ่งเขาบอกว่าอะไรกล่องมันทำไมครับ
กล่องอยู่นี่
อยู่นิ่ง
กล่องมันอยู่นิ่งคำว่าอยู่นิ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าแรง
มันต้องเท่ากัน
มันต้องเท่ากันแล้วลบกันเหลือศูนย์จากนั้นถ้าสี่นิวตันเนี่ยแสดงว่ากล่องมันต้องเคลื่อนที่ละทีนี้ทางซ้ายหรือทางขวา
นี่เด้หกแล้ว ไปทางซ้ายครับ
แรงเสียดทานต้องเกิดขึ้นในทิศทาง
ตรงกันข้าม
ตรงข้าม
ตรงกันข้ามกับทิศของการเคลื่อนที่ดังนั้นกล่องนี้มันเคลื่อนที่ไปทางไหน
ทางขวา
ขวา
ขวา
ทางขวาดังนั้นสามนิวตันต้องไปทาง
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายดังนั้นกลุ่มนี้ได้หกคะแนนเหลือสี่คะแนนเหล็กมวลสามกิโลกรัมไม้มวลสองกิโลกรัมวางอยู่นิ่งบนพื้นข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องหนึ่งแรงที่โลกดึงดูดเหล็กมากกว่าแรงที่โลกดูดไม้สองแรงที่โลกดูดเหล็กเท่ากับแรงที่โลกดูดไม้สามนะแรงที่โลกดูดเหล็กน้อยกว่าแรงที่โลกดูดไม้สี่โลกไม่ได้ออกแรงดูดเหล็กหรือไม้ที่วางนิ่งอยู่
สี่
สี่ค่ะ
ผิดหล่นลงไปหนึ่งคะแนน
ข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่ง
อ่า
ข้อหนึ่งค่ะ
แรงที่โลก
โลกดูดเหล็กมากกว่าดูดไม้
ทำไม
สามมันมากกว่าสอง
เอาไปหนึ่งคะแนน
จะพอเขาจะพอเขาอู้กันมันก็เอ้า
เอ อ
ใช่เลย
เออมันต้องตัดสินใจเจ็ดคะแนน
โดนหักไปหนึ่งคะแนน
ผมไม่ได้สี่นะไม่มีมวลเหมือนกันดังนั้นแรงที่โลกดึงดูดมันขึ้นอยู่กับมวลนะครับยิ่งมีมวลมากโลกก็จะดูดวัตถุนั้นมากนะเหล็กสามกิโลกรัมก็ย่อมจะมีน้ำหนักมากกว่าสองกิโลกรัมดังนั้นข้อแรกที่บอกว่าโลกไม่ได้มีแรงดึงดูดเหล็กหรือไม้นี่เป็นไปไม่ได้เพราะไม่งั้นมันก็จะ ลอยออกไปจากโลกข้อนี้ไปเลยสองคะแนนเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นชูใจได้ข้อมูลมาว่าคืนนี้เวลาสองทุ่มจะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวคันช่างที่มุมเงยยี่สิบองศามุมทิศสองร้อยเจ็ดสิบองศาดังนั้นขณะที่ชูใจสังเกตกลุ่มดาวนี้ในท้องฟ้าจริงชูใจกำลังหันหน้าไปทางทิศใดทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
แหลงที่ว่าเบอเขาเขียนเรื่องผิด
ทิศเหนือหรือเปล่าครับ
ผิดครับเออโดนลบไปสองคะแนนนะครับ
ทิศใต้
ผิดเหลือห้านะถูกครับไม่ถูกครับ
ทิศใต้
โอ้ถ้าเขาได้ผมรอบเท่ากับหมดเนี่ยนะ
สองอันเนี้ยต้องคิดดี
เอาคิดดีๆครับ
ออกหรือตะวันออกครับ
ไปวิ่งเราสนามไป
โอ้
ทิศเออ
ตะวันตกค่ะ
หมดแล้วครับไม่ตอบไม่ได้แล้วครับเหลือทิศเดียวแล้วทิศแรกต้องเริ่มที่ศูนย์ที่ไหนที่ทิศอะไรที่ตั้งต้นของมันมุมทิศอะต้องหันหน้าไปทางทิศไหนก่อน
เหนือ
ใช่ต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือก่อนถูกไหมถ้าจากเหนือไปอีกเก้าสิบเป็นทิศอะไร
ตะวันออก
ตะวันออกไปอีกเก้าสิบเป็นทิศอะไร
ใต้
ทิศใต้รวมกันเป็นร้อยแปดสิบแล้วนะถ้าไปอีกเก้าสิบเป็นทิศอะไร
ตะวันตก
ตะวันตกรวมกันได้เท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบตอนนั้นข้อนี้ตอบตะวันตกนั่นเองครับเออโอ้นี่ลมลบนี่เหลืออะไรศูนย์นี่เหลืออะไร
เอาข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายบวกสิบคะแนนเลย
ห้าคะแนนพอข้อนี้ เอาแค่เอาพอมาเสมอก็พอละอันนี้ให้โอกาสแล้วนะ
ก่อนคราวนี้เขาต้องเอา
ปิติไปวัดและตีระฆังใบหนึ่งพบว่าเสียงระฆังที่ได้ยินดังเกินไปและรู้สึกว่าเสียงที่ออกมามันสูงเกินไปดังนั้นเพื่อให้ได้ยินเสียงที่ค่อยกว่าเดิมและเสียงที่ออกมาต่ำลงปิติจะตีระฆังอันใดและอย่างไรข้อหนึ่งตีระฆังใบที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยแรงที่น้อยกว่าเดิมข้อสองตีระฆังใบที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยแรงที่มากกว่าเดิมข้อสามตีระฆังใบที่เล็กกว่าเดิมด้วยแรงที่น้อยกว่าเดิมข้อสี่ตีระฆังใบที่เล็กกว่าเดิมด้วยแรงที่มากกว่าเดิม ข้อสองตีระฆังใบที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยแรงที่
มากกว่าเดิม
กว่าเดิม
ต้องดังขึ้น
เออเสียงดังขึ้น
ปิด
ตอบข้อหนึ่งครับ
ตีระฆัง
ใบที่ใหญ่กว่าเดิมและตีเบากว่าเดิมครับค่อยกว่าเดิม
หมายความว่าใบที่ใหญ่กว่าเดิมก็หมายถึงว่าใบที่มีมวลมากกว่าเดิมเสียงมันก็จะต่ำลงแล้วตีด้วยแรงที่เบากว่าเดิมพลังงานที่เกิดขึ้นก็จะน้อยความดังก็จะลดลงดังนั้นข้อนี้ถูกต้อง
เบา
เหลือสี่
เหลือศูนย์เพราะว่ามันหักไปห้า
แล้วตัวได้กี่คะแนน
ห้าครับ
โอ้ข้อสุดท้ายข้อเดียวไม่ยุติธรรมเลยเนาะแก้ตัวอีกข้อไหม
บอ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 
แก้ตัวเขายังให้โอกาสพวกเราเลยข้อนี้ห้าคะแนนเหมือนเดิม ถ้าได้กลับมานี่เสมอกันถูกไหมถ้าตอบผิดฝั่งนี้ศูนย์เลยนะขนาดบอลเขายังมีโทษเวลาบาดเจ็บเลยเม็ดโฟมสองเม็ดเม็ดหนึ่งมีประจุบวกอีกเม็ดหนึ่งมีประจุลบนำมาวางไว้ใกล้ๆกันแต่ไม่สัมผัสกันข้อใดอธิบายเกี่ยวกับแรงไฟฟ้าระหว่างเม็ดโฟมทั้งสองเม็ดได้ถูกต้องข้อหนึ่งเป็นแรงดูดข้อสองเป็นแรงผลักข้อสามเป็นได้ทั้งแรงผลักและแรงดูดข้อสี่ไม่มีแรงไฟฟ้าเพราะเม็ดโฟมไม่ได้สัมผัสกัน
สี่
สี่ครับ
เป็นคำตอบที่ขอ sound effect เข้ามาหน่อยไหมตัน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  ผิดครับ
โอ้
เบอร์สองค่ะ
ตอนนี้คะแนนเสมอกันที่ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าฝั่งนี้ตอบได้ห้าคะแนนพลิกกลับมาชนะเลย แต่ถ้าตอบผิดอีก
ติดลบ
ติดลบแพ้เลยนะ
ครับ
แรงทางไฟฟ้าเมื่อกี้ตอบข้อสี่ที่ผิดเพราะอะไรเพราะแรงทางไฟฟ้าไม่ต้องสัมผัสกันก็ดูดก็ผลักกันได้แต่นะข้อสี่ผิดนะ
เออค่าเปลี่ยน
มาได้มาได้ มาได้มาได้
ประจุบวกกับประจุลบไม่ต้องสัมผัสกันก็มีแรงได้โดยที่ถ้าเป็นประจุต่างกันจะเกิดเป็นแรง
ดูด
ดูดดังนั้นตอบข้อหนึ่งนั่นเอง
ไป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 วิ่งรอบสนามสิบรอบแล้วครับเพื่อนเพียน
บอกแล้วตอบที่ห้ามันจะดี
อันนี้โกงมากเลยอ่ะผิดมาสี่ข้อแล้วมาชนะข้อเดียวอ่ะรอบเดียวพอแล้วรอบเดียวพอแล้ว
ผมมาชนะ
อ่ะยังไงก็ฝากติดตามรายการใหม่ของเราด้วย
จะเหนื่อย
on air ทุกวันอังคารนะครับเวลาหนึ่งทุ่มถ้ามีปัญญาทำ onet show